นี่ครับงามๆเลยครับ สามดอกสวยๆเลยเนี่ย กำลังกินครับ การดึงกับบ่ยากครับเอาใบหนึ่งสุดท้ายหรือสองใบสุดท้ายครับดึงเลยครับผมนี่ครับ ให้มันติดใบมาน้ำครับ มันจะได้เลิก ถ้าบ่ดึงใบมาน้ำมันจะขาดครับ นี่ครับสามดอกงามๆเลยพี่น้อง สวยๆ เดี๋ยวปลาโศกจะมัดด้วยครับบาดนี้ ปลาโศกจะมัดไปเลย ถ้ายามมันหักเขาก็ตัดกาบไปน้ำก็ได้ครับ ปลาโชคจะใส่สิบดอกครับสามแล้ว สี่ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ แปดดอกแล้วครับผม เก้าดอกครับ สิบดอกครับ <coughs> นะครับครบแล้วครับสิบดอก สิบดอกสิบบาทครับ มาทั่วขายดอกละบาทครับ ไทยบ้านกินแล้วติดใจครับ กระเจียวหวานกินแล้วติดใจ ได้แล้วครับสิบบาทครับผม เก็บดอกกระเจียวพี่น้อง ครับกอนี้มีสองดอกครับ กลับไปกอไหมครับ ครับกอนี้ก็สองดอกครับ ปลูกตามธรรมชาติเลยครับผม อ่อนๆเลยครับ สองดอกครับ ครับนี่ครับ สิได้พอหามัดบ่เนาะ ครับก่อนนี้ก็มีอยู่สาม อ้าวขาดพี่น้องขาดบ่ โอ้บ่ขาดครับ พอดี ครับงามๆครับ กระเจียวเป็นพืชที่ปลูกง่ายครับบ่มีระบบน้ำครับ ปลูกไว้ตามธรรมชาติเลยครับผม ตามธรรมชาติ นะครับงามๆครับ กำลังกินครับ มีบ่พ่อขายครับขายดีครับ ปลูกหน่อยครับบ่มีพื้นที่ปลูกเฮ็ดหลายอย่างเกินไปครับ นี่ครับถ้าเขาดึงบ่ดีมันจะขาดครับ เมื่อกี้ขาดอยู่ นี่จังซี่โอเคครับถ้าดึงมาสองใบแบบนี้มันจะบ่ค่อยขาดครับ ครับกระเจียวก็สามารถขายหัวได้นะครับ สมมติว่าเราปลูกไปประมาณสามปีสี่ปีครับ เราก็ขุดหัวขายได้ครับ หัวนี่ก็ประมาณโลหนึ่งร้อยห้าสิบครับโดยประมาณ สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้สิบเอ็ดดอกครับเอาสิบดอก ดอกละบาท ครับสองกรัมแล้วครับ ครับอยู่นี่สามดอกครับ กระเจียวถ้าเก็บบ่ทันมันจะเป็นจังซี่ครับ มันสิบานเร็วครับแบบนี้มันจะ มองนี้มันจะแข็งครับ กินบ่ได้นะครับ เป็นไปได้ก็มาเก็บซุมือครับถ้าปลูกเป็นไร่สองไร่สามไร่นี่ดีเลยครับจะได้ขายทุกมือเลยครับ ของผมนี่ก็เก็บทุกมือได้ครับแต่ว่าจะได้มือละ อ่ามือละซ้ำผมเก็บนี่แหละครับ ประมาณมือสี่สิบห้าสิบบาท บ่หลายครับปลูกบ่หลายเนาะครับเนาะ ถ้าปลูกหลายนี่เจ๋วเลยครับพี่น้อง โอ้อยู่นี่มีหลายดอกตัวนี้ หลายอีหลีครับ ดอกเกิดหลายแห้ง ก่อนหนึ่งสามดอกก็มีสี่ดอกก็มีครับ ครับอันนี้ดอกน้อยครับให้สิบเอ็ดดอกครับ ดอกน้อยครับสิบเอ็ดดอก ครับกำที่สามครับ ครับผมได้หามัดครับทั้งเบิด เดี๋ยวประโชคให้เบิ้งครับ หากำครับกำละสิบบาท กำใหญ่ครับเดี๋ยวมาใส่ตัวนี้ ครับปลูกแบบปล่อยเลยครับผมก็ได้ขายอยู่ได้ครับ บ่มีสิขายครับผม ขายดีครับขายน้ำบานเฮา นี่ครับ ห้าสิบบาทครับ เบิ่งแล้วก็สิประมาณโลนึงนี่แหละครับ ครับปลูกบ่หลายครับพี่น้อง ก็ได้เก็บซุมือครับ เป็นพืชที่นาปลูกครับบ่มีระบบน้ำครับ ไม่มีระบบน้ำก็ปลูกได้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ